รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์นะครับ 15:20 น.ทางทรบ 5 แห่งนี้ครับ กับผมออกกิรติเทพทันครับ ถ้าพูดถึงนะฮะในช่วงที่เราอยู่ปลายปีอะคำถามเวลาเราจะถามตัวเองเสมอว่า เอ๊ะเราไปเที่ยวไหนดี วันนี้ฮะผมมีคำตอบให้คุณผู้ชมครับ ขึ้นมาเชียงรายเลยครับคุณผู้ชมครับ ขึ้นมาเก็บอากาศหนาวแบบนี้ฮะ เก็บหมอกแบบนี้อย่างที่เห็นเลยครับ ผมอยู่ที่ที่ทำการวนอุทยานภูชีฟ้าครับ จังหวัดเชียงรายครับ โหหนาวมากคุณผู้ชมดูเสื้อกันหนาวผมดิฮะหนาเชียวมีผ้าพันคออีกต่างหาก ถ้าอยากมาแบบนี้ได้บรรยากาศแบบนี้ก็ต้องที่นี่แหละฮะแต่ตอนนี้ครับ <laughs> น้องชายผมก็คงอิจฉาครับ ผมอยู่หนาวๆส่งเขาไปนู่นเลยครับ ไปพบกับน้องเอฟครับในช่วง Go On เสน่ห์เมืองแปดริ้วครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ชาเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
สวัสดีคุณผู้ชมชาวไฮไลท์ไทยแลนด์ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ และขอขอบคุณพี่ออฟมาก ๆ ครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันอีกแล้ว ดังนั้นนะครับ ในช่วง Go On ชุดเสน่ห์เมืองแปดริ้วในวันนี้ ผมธัญนพตระกูลโชคดีนะครับ หรือว่า F นั่นเองจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปสัมผัสความงดงามของงานประติมากรรม ที่เรียกได้ว่าอัศจรรย์และก็มหัศจรรย์งานสร้างมากๆ แต่ว่าวัตถุดิบนะครับที่เขานำมาสร้างสรรค์เป็นงานประติมากรรมเป็นอะไร ผมยังไม่บอกฮะแต่ว่าตามผมไปดูกันเลยดีกว่าครับผม คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับพี่วุฒิชัยครับผู้จัดการปั้นทรายโลกนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักที่นี่ให้มากยิ่งขึ้นครับสวัสดีครับพี่วุฒิชัย
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โหพี่ครับนี่ยอมรับเลยเป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะที่ได้มาเห็นการปั้นทรายที่อลังการขนาดนี้ ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงเรื่องราวของที่นี่ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงถามก่อนพี่ ว่าทรายที่เห็นอยู่ทั้งหมดที่เนี่ยกี่ตันพี่
ตอนนี้เราใช้ทรายไปประมาณ
ครับ
20,000 กว่าตันแล้วครับ
20,000 กว่าตันนะฮะ
ใช่ครับเพราะงานแต่ละชิ้นนี่ของเราเนี่ยที่มองเห็นชิ้นเล็ก
ครับ
ๆ แบบเนี้ยอย่างพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม ฮะ
อันนี้ใช้ทรายประมาณ100 กว่าตันนะครับ
ครับเพราะว่าข้างในเนี่ยตันอ๋อ
เพราะทรายพวกนี้เวลาเราอัดขึ้นมาเป็นแท่งเนี่ยเพื่อ
ครับ
ผสมกับน้ำเนี่ยเราจะไม่ให้มีอากาศอยู่ในเนื้อทราย
ครับผม
มิฉะนั้นถ้ามีอากาศเข้าไปแทรกซึมอยู่ในนั้นมันก็จะทำให้มีการแตกร้าวได้
คือนานๆไปอาจจะเสียหายได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับจุดเริ่มต้นหรือว่าไอเดียในการทำที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
หนึ่งเป็นปีมหามงคลครบรอบ 80 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยแล้วเราก็คือทีมงานของทางบริษัทเราเนี่ยนะครับเคยไปดูการแกะหิมะได้แนวความคิดมาก็เราก็มาหาพูดง่ายๆว่าวัสดุ
ครับผม ครับ ว่าไงต่อฮะ ครับผม
นะครับทางทรัพยากรธรรมชาติที่เหมาะสมที่เราจะสร้างงานประติมากรรมที่ใกล้เคียงกันกับแกะน้ำแข็งแกะหิมะได้
ที่เหมาะสม ครับ แล้วทรายที่เลือกมาพี่มีความพิเศษอะไรยังไงไหมฮะ
คิดว่าไม่มีความพิเศษครับ
ครับคือทรายที่ไหนก็ทำได้
คือ ใช่ครับผมคิดว่ามีทุกจังหวัดด้วย
ครับผมอ๋อ
นะครับแต่เราจะเลือกสรรหาทรายเนี่ยทรายชนิดนี้เขาเรียกว่าทรายแป้งนะครับ
ครับผม
ทรายแป้งหรือทรายบก
ครับ
มันจะอยู่ในพื้นดินจืดของเรานะครับ
ครับผมและในส่วนของโซนจัดแสดงบ้างครับโซนด้านหน้าหลังจากจอดรถมาก็จะเจอ
หน้าปากทางเข้าบ็อกออฟฟิศของเรา
ครับผม
นะครับเราทำโชว์ให้
อ๋อให้โชว์
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่ยังไม่ได้ผ่านการซื้อบัตรเข้าชม
ครับ ครับ
นะครับยังไม่ได้ซื้อบัตรเข้าชมเราก็สามารถเดินดูตรงนั้นว่าโอ้นี่อะไรอะไรเขาก็จะสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราว่าข้างในมีอะไร
ครับ ครับ เหมือนเป็นน้ำจิ้มก่อนงั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาทานเมนคอร์สในนี้
ใช่ เดินเข้ามาดูข้างในใช่ใช่
<laughs> ครับครับเดินง่ายมากนะฮะแล้วก็อลังการมาก
เดินจะเดิน วันเวย์อย่างเดียวนะครับไม่ต้องย้อนก็จะมีทางเข้าทางออก
ครับผม ครับนอกจากความสวยงามที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงจะตกใจเหมือนผมผมเห็นครั้งแรกตกใจมากไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นอกจากความสวยงามที่ได้รับไปแล้วนะฮะประโยชน์ที่จะได้รับกลับไปมีอะไรอีกบ้างครับ
เราก็จะได้เรียนรู้ว่าโอเคนี่นะทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเราเมืองเราเนี่ย
ครับ
มันก็มีดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็คนไทยเราก็มีฝีมือดีนะครับ
พูดถึงงานประติมากรรมที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่เป็นไฮไลท์ที่คนชอบมาดูที่สุดคืออะไรพี่
โบสถ์จำลอง
ครับผม
ที่ทำด้วยทรายของวัดหลวงพ่อโสธร
ครับ วัดโสธรนะฮะเป็นโบสถ์หลังใหม่
ใช่ ครับพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานพร
ครับ ปิดท้ายผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะอยากมาที่นี่แล้วแนะนำเส้นทางการมาที่นี่หน่อย
วัดหลวงพ่อโสธรก่อนถ้าเรามาวัดอยู่ขวามือแล้วเราเลยวัดมานะครับ
ครับผม
เพียง800 เมตรเลยมาพอถึงทางแยกจะมี3แยกตรงนั้นเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเส้นถนนศรีโสธรตัดใหม่นะครับ
ครับ
มาประมาณ 300-400 เมตรก็จะถึงบิ๊กซี เรากำแพงของเรางานที่จัดแสดงปั้นทรายโลกเนี่ยจะอยู่ติดกับบิ๊กซีเลยครับเปิด
อืม ครับ
9 โมงนะครับถึง 17 นาฬิกาครับ
วันนี้นะฮะขอบคุณพี่วุฒิชัยมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับผมโหพี่ฮะเดี๋ยวช่วยเอาผมไปแกะสลักซะหน่อยได้ไหมฮะ
ครับสวัสดีครับ ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ
เผื่อว่าเดี๋ยวสาวๆมาเขาได้ตื่นเต้นว่าผมเป็นใคร
ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังแกะและเก็บงานอยู่ด้านในโซนที่
ออกแบบอยู่
1
ดีเลยครับผม อย่างที่สัญญาไว้นะคุณผู้ชมครับว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนก และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนปาล์มฟาร์มนกนะครับซึ่งที่นี่นะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการศึกษาและอนุรักษ์นกแก้วแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคุณผู้ชมครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับที่นี่เขารวบรวมนกแก้วไว้หลากหลายสายพันธุ์อยู่บนเนื้อที่กว่า100ไร่ครับถือได้ว่าใหญ่เป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยทีเดียว และเดี๋ยวตอนนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักที่นี่เลยทั้งหมดนี่เลยฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการที่นี่กันครับผู้จัดการสวนปาล์มฟาร์มนกพี่ตู่นั่นเองครับพี่ตู่ครับสวัสดีครับผมพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่ตู่ที่นี่ใหญ่โตมากเลยนะฮะเข้ามาแล้วก็บรรยากาศดีร่มรื่นนี่ได้ยินเสียงนกร้องตลอดเวลาเลย
ครับ ครับ
พี่ตู่แนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับว่าที่นี่เป็นมายังไงบ้างครับ
เริ่มแรกก็เป็นฟาร์มมาก่อนครับเป็นฟาร์มปิดเกี่ยวกับ
พี่
เรื่องของนกแก้วทั้งหมดครับทางจังหวัดฉะเชิงเทราก็ช่วยให้ที่นี่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ก็จะเป็นแหล่งอนุรักษ์สายพันธุ์นกแก้วทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ ครับ กิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างครับนอกเหนือจากการมาดูนก
ปั่นจักรยานน้ำครับ
พักผ่อน
แล้วก็ยังมีสวนเป็ดอีกไปให้อาหารเป็ดอาหารหงส์ก็มีสวนกวาง
อ๋อ ครับ
สวนแกะสวนแพะอย่างนี้ครับ
ครับโอ้โหคือเรียกได้ว่ามาที่นี่ก็คือได้มาใกล้ชิดกับน้องสัตว์เลยนะ
ครับผม
เอาละฮะพูดถึงแบบนี้ดีเลยพี่เดี๋ยวพี่ตู่พาผมและคุณผู้ชมไปทัวร์ที่นี่หน่อยได้ไหมนะ
ได้ครับ
พี่ตู่ครับตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อาคารนี้ตรงนี้คือจุดแรกของการมาเที่ยวที่นี่เลยถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผม
ที่ตัวอาคารนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น เหมือนกับว่า แนะนำสถานที่แล้วก็ พวกเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของนก
ครับผม
ข้างบนก็จะไปดูเรื่องของการเพาะพันธุ์เขาเลย
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
เริ่มต้นมายังไง
แล้วเอาขึ้นมาหน่อยนี่อะไรฮะ
ได้ครับอันนี้นกกระตั้วครับ
จริงเหรอครับอันนี้เขาชื่ออะไรฮะ
ชื่อขมิ้นอันนี้ชื่อขมิ้น
ชื่อขมิ้นโหนี่เชื่องมากเลยนะครับพี่
เชื่องครับ
นะครับก็คือว่าอาคารนี้ก็จะได้มาสัมผัสนกแบบนี้แบบใกล้ชิดเลยถูกไหมฮะ
นี่เด็กดี ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆมีข้อมูลมีต่างๆให้ดูตรงนี้
ครับ ใช่ครับจะมีเข้าไปให้อาหารนกได้
ครับผมอ๋อข้างใน
ก็สัมผัสกับนกเลยครับ
ครับผมเอาละครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่าฮะ คุณผู้ชมครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะสวนปาล์มฟาร์มนกครับนอกจากที่เราจะได้ดูนกแล้วนะฮะเราก็จะมีต้นปาล์มให้ดูด้วยตอนนี้นะฮะเราก็มายืนอยู่หน้าไอ้หมีนะฮะไอ้หมีนี่ลักษณะเป็นไงพี่อันนี้เป็นปาล์มสายพันธุ์แล้ว
ไอ้หมีครับ ก็จะเป็น ของทางคิวบาเขาครับ
ครับผม
ตัวทรงเขาจะเหมือนพานขึ้นไปเป็นชั้นๆเงี้ย
ครับผมอ๋อ
แล้วก็เวลาเขาขึ้นมา ถ้าสูงถึง5 เมตรเขาถึงจะทิ้งใบข้างล่างทั้งหมด
ครับผมใบที่แห้งๆอยู่เนี่ยนะฮะแต่นี่คือเขาไม่ทิ้ง
ครับครับ ไม่ทิ้งครับ
อันนี้เป็นความพิเศษของต้นนี้ถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่ากว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลา20
นะฮะ
ปี
20 ปีเลยครับโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวพอเขาทิ้งใบมาเนี่ยเขาก็จะเป็นต้นอย่างนี้เหมือนปาล์มทั่วไปถูกไหมฮะ
ครับผม ลำต้นก็จะเป็นเหมือนปาล์มทั่วไป
ครับผมโอ้โหนี่ไอหมีนะฮะสวยงามทีเดียวอันนี้คือเป็นจุดที่เวลาใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แหละ
ครับผม
นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงนกแก้วเมื่อสักครู่ที่เราไปดูมาโอ้เมื่อสักครู่ตื่นเต้นมากพี่ประสบการณ์ใหม่ของผมเลยนะ
ครับ ครับ
ได้เข้าไปให้อาหารนกแก้วแบบใกล้ๆกันเลยอ่ะบินมาเกาะไหล่ผมเลยคือผมก็จะรู้สึกกลัวนิดนึงแต่พี่ตู่บอกว่าไม่ต้องกลัว
อาหาร ครับ ส่วนใหญ่จะเข้ากับคนได้ง่ายครับ
ครับผม
แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยสัมผัส
ครับ
แล้วก็ เวลาเขามาเกาะเราก็จะรู้สึกตกใจนิดหน่อยครับ
อาจจะมีตกใจนิดนึงใช่สำหรับสวนปาล์มฟาร์มนกในวันนี้ที่มาเนี่ยนะผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มากคือทำให้เราได้รู้จักนกแก้วมากขึ้น
ครับสำหรับทุกท่านที่อยากจะมาเที่ยวสวนปาล์มฟาร์มนกนะครับท่านจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนกทั้งหมด
แบบไม่มีปิดบังเลยนะฮะเอาละฮะวันนี้ขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผม ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ครับพี่ตู่เดี๋ยวตรงนู้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างฮะไปปั่นจักรยานกันใช่ไหม
ครับ
อ่ะไปกันเลยพี่ไป
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวทั้งสองแห่งนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานประติมากรรมปั้นทรายระดับโลกนะครับหรือว่าจะเป็นสวนปาล์มฟาร์มนกทั้งสองแห่งนี้ครับพร้อมเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวในการสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ทุกวันครับวันหยุดนี้อยากให้คุณผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจะรู้ว่าที่นี่มีทุกสิ่งที่คุณต้องการจริงๆครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่อ้อกันต่อเลยครับผม